ภาษาคนทำสื่อนะ เขามักจะสอนกันว่า ถ้าอยากจะเรียกเรตติ้ง อย่าแตะข่าวเศรษฐกิจ
อืม
ข่าวเศรษฐกิจซุกไว้หน้าในใน
เออ หรือเล่นเป็นข่าวเล็กๆ
เล่นเป็นข่าวท้ายๆ
เออ
อย่าหยิบเอาข่าวเศรษฐกิจมาเป็นข่าวแรกอย่าหยิบเอามาเป็นข่าวพาดหัวมันขายยาก
แต่ยุคนี้ไม่ใช่นะ
เป็นข่าวที่เคี้ยวลำบาก
<laughs> เออเข้าใจยาก
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพเช้าวันนี้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ตั้งใจเลยอยากจะเอาข่าวที่มันเคี้ยวยากๆมานำเสนอเป็นข่าวพาดหัว
สวนกระแส แต่มันใกล้ตัวพวกเรานะ เรื่องเศรษฐกิจน่ะ
ใช่ ใช่
ต้องบอกแบบนี้เลย อย่าละเลยเลย
ใช่
มันใกล้ตัวเรามากขึ้นทุกวัน
ใช่ ใช่
อืม
วันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมา
ค่ะ
คุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกและรมว.คลัง
คลัง
นำทีมบินด่วนไปสหรัฐอเมริกา
ไปแล้ว
ที่จริงใช้คำว่าด่วนก็ไม่ใช่
เออ <laughs> ไม่ได้ด่วนมาก
เพราะ
เขาวางแผนไว้
รัฐมนตรีประเทศอื่นๆเขาบินก่อนหน้าประเทศไทย
เขาด่วนกว่า
บินก่อนหน้าประเทศไทยไปเป็นเดือนแล้วล่ะ
ก็เราเพิ่งได้คิว เราได้คิวยี่สิบสาม
ตั้งแต่ก่อนตั้งแต่ก่อนสองเมษายนวันประกาศขึ้นภาษีทั่วโลก
อืม
หมายถึงโดนัลด์ทรัมป์
ค่ะ หลายประเทศเขาบินไปก่อน
ปรากฏว่าหลายประเทศเขาส่งระดับนายกรองนายกส่งระดับรัฐมนตรีวิ่งไปล็อบบี้กรุงวอชิงตันดีซีตั้งแต่ไก่โฮแล้ว
อืม
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ประเทศไทยบอกว่าประเทศไทยบอกว่าไปเร็วแล้วได้อะไร
เออ
ไปช้าจะได้ไม่เสียค่าโง่ไม่เป็นไร
Slow but sure
ประเดี๋ยวก็รู้ว่าใครโง่
<laughs> เอาน่ะ
ประเดี๋ยวก็รู้ว่าใครโง่
ยังไงก็ไปน่ะ ดีกว่าไม่ไปน่ะ ยังไงก็ไป
ประเดี๋ยวก็รู้ รัฐบาลญี่ปุ่นรัฐบาลเวียดนาม รัฐบาลมาเลรัฐบาลเกาหลีที่เขาปล่อยไปก่อนเรามาต้องเยอะเนี่ยเขาโง่กว่าเราหรือเปล่าประเดี๋ยวก็รู้ประเดี๋ยวก็รู้
ไปก่อนไปก่อน แล้วเป็นไง แต่ภาษีเขาก็โดนขึ้นนะ ถ้วนหน้า อ่า เขาบอก
มันเป็น
ไฟบังคับ
มัน มันเป็นกลยุทธ์
อ๋อ
มันเป็นยุทธวิธี
ค่ะ
มันเป็นยุทธวิธีเขาไม่ได้เอาเป็นเอาตายทุกประเทศ
อืม
แต่เขาก็ต้องสร้างภาพอย่างนั้น
อืม
โอเค
อ่ะ
โอเค
มาดูกันต่อค่ะ
มาดูกันต่อวันที่สิบเก้าเมษายนที่ผ่านมาคุณพิชัยชุณหวชิระนำทีมบินไปที่สหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ ค่ะ
จะไปเจรจากับสหรัฐเรื่องตั้งกำแพงภาษีประเทศไทย
ใช่ค่ะ เรามีคำตอบไป
ประเทศไทยประเทศไทยเจอภาษีไม่ใช่ สามสิบหก สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ค่ะ
มันต้องรวมภาษีพื้นฐานก่อนหน้านั้นด้วย
ค่ะ
เบ็ดเสร็จในประเทศไทยจะเจอภาษีสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าสินค้าประเทศไทยส่งไปขายสหรัฐเจอกำแพงภาษี
อืม อืม
สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ตาย
ตายจริง ไม่น่ารอดอ่ะ
ตาย
อืม
ตายโอเค
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะบินไปสหรัฐเมื่อวันที่สิบเก้าคุณพิชัยชุณหวชิระได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นการสอบทาน
ครั้งสุดท้าย
ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะ
เอาข้อมูลไปเจรจา
หยิบฉวยอะไรต่อมีอะไรใส่มือจดใส่กระดาษไปคุยกับสหรัฐนะครับ
อืม
ทีนี้ก่อนที่จะบินไปสหรัฐคุณพิชัยก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการ หรือระดับยุทธศาสตร์เศรษฐกิจของประเทศ
อ่า เรามีแผนยุทธศาสตร์ อืม
น่าสนใจนะ
ใช่ค่ะ นี้ต้องจับตาต้องฟังเลย
น่าสนใจนะน่าสนใจนะน่าสนใจนะ
อืม คีย์เวิร์ดวันนั้น
เราไม่ได้เราไม่ได้ยินในเชิงยุทธศาสตร์จากรัฐบาลมาตั้งนานนาน
อืม
สามสี่ วันที่แล้วเพิ่งจะได้ยินเต็มหูจากระดับรองนายกและรมวคลัง
ต้องฟังเลยท่านรองนายกทีมเศรษฐกิจพูดอืม
ต้องฟังเลย มีหกประเด็นด้วยกัน
ค่ะ
ในปฏิบัติการที่ตั้งใจจะรื้อยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ แต่ปัญหาก็คือไอ้
ค่ะ
vision ตรงนี้ของคุณพิชัยชุณหวชิระเนี่ยแกจะได้อยู่จนกระทั่งถึงวันที่แกได้ลงมือทำด้วยตัวแกเองทุกยุทธศาสตร์
อ้าว
หรือไม่
ทำไมเขย่าเก้าอี้กันแบบนี้ล่ะ อืม
ผมไม่ได้เขย่าฐานเศรษฐกิจเขย่ากรุงเทพธุรกิจเขย่าเนชั่นเขย่า
อ๋อ อ๋อเขย่า คนอื่นเขย่า เราก็ว่าตามที่เขาเขย่ามา
เขาเขย่ากันเหลือเกิน
เออ
แต่เราพูดแค่ยุทธศาสตร์
จะลื้อ
พิชัยนลิปตพันธ์เฉยๆเราไม่ได้พูดถึงพิชัยชุณหวชิระ
อืม อืม
โอเค
อ่ะ
มา รื้อยุทธศาสตร์อย่างประการแรกเลยน่าสนใจมากๆเลย
มาตรงนี้ keyword ที่คุณพิชัยพูด
keyword ที่หนึ่งที่คุณพิชัยชุณหวชิระแก speaking ก่อนที่จะบินไปสหรัฐนะ
ฟังนะคะ แม้ไทยอ่ะ
เชิญฮะ
แม้ไทยจะเจรจากับสหรัฐสำเร็จ แต่ก็จะมีบางประเทศที่ไม่สำเร็จ และเศรษฐกิจโลกจะเปลี่ยนไปขอขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยอืม
ไอ้ตัวนี้เป็น keyword อันนี้เป็น keyword นะ
ค่ะ
ไทยแม้จะเจรจากับสหรัฐสำเร็จ
อืม แต่ประเทศอื่นนะ
สหรัฐจะลดลาวาศอกให้กับประเทศไทยอย่างไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แต่โลกใบนี้มันถึงกันหมด
มันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ
โลกใบนี้มันมันกระทบกันหมด
ค่ะ
ฝนตกที่ประเทศจีน
หนาวถึงบ้านเรา
มันก็ มันก็เปียกถึงประเทศไทย
<laughs> หนาวด้วย หนาวถึงบ้านเรา
ถูกไหม
เวลาฝนตกทีไรมักจะหนาว
ถูกไหม
อืม
แต่ก็จะมีบางประเทศที่ไม่สำเร็จชัดๆเลยก็คือจีนจะจบอย่างไรล่ะ
ค่ะ
แต่ที่สำคัญก็คือเศรษฐกิจโลกจะเปลี่ยนไปเศรษฐกิจโลกจะไม่เหมือนเดิม
ค่ะ อ่า keyword นี้จำไว้นะ อืม
ที่จริงคุณพิชัยก็พูดอีกยาวคุณพิชัยบอกว่าโลกมันเปลี่ยนเพราะโลกมันเปลี่ยนมันจะเกิดแรงกระแทกที่ทำให้เศรษฐกิจโลกทั้งใบมัน
เปลี่ยนไปแล้วล่ะ
มันถดถอย
มันไม่เหมือนเดิม
เมื่อเศรษฐกิจโลกทั้งใบมันถดถอยแรงกระแทกต่อเศรษฐกิจประเทศไทยมันย่อมเกิดแน่ๆ
อืม แม้จะเจรจาสำเร็จแต่ก็มีผลกระทบที่ตามมาแน่นอนอืม
ดังนั้นคุณพิชัยใช้คำโตๆนะใช้คำว่าประเทศไทยต้องเตรียมรับแรงกระแทกทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่
ค่ะ
คำถามต่อไปก็คือแล้วจะเตรียมรับแรงกระแทกอย่างไร
เตรียมรับยังไง อืม
ก็ไปดู keyword ที่สอง
ค่ะ เริ่มจะเห็นชัดขึ้น
คุณพิชัยบอกว่า คุณพิชัยบอกว่า
ต้องขยับเพดานหนี้สาธารณะจากปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี อย่างไรก็ดี หากขยายเพดานหนี้สาธารณะ สิ่งสำคัญคือการตัดสินใจนำเงินไปลงทุนอะไร ต้องเป็นโครงการที่เป็นประโยชน์ คุ้มค่า และสร้างอนาคตให้กับประเทศ
สองสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือรายได้ของรัฐมองไปข้างหน้า น่ากลัว
มาก
รายได้สามกรมภาษีในช่วงห้า ห้าเดือนแรกของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันหลุดเป้า รายได้ภาษีมันหลุดเป้า มันเป็นสัญญาณอันตรายมันสะท้อนถึงสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมๆมันถดถอยมันเริ่มจะไม่ดี
ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีรายได้ภาษีมันก็ไม่ดีตาม
แน่นอน
ถูกต้องไหมครับ
มารีเลทกันค่ะ
ดูทิศทางไปข้างหน้าน่ากลัว
ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นเมื่อรายได้ของรัฐมีปัญหาขณะเดียวกันเศรษฐกิจในภาพรวมถูกกระแทก ในการรับแรงกระแทกมันต้องมีทุนมีรนมีเสบียงกลางมันต้องมีกระสุนไว้รับแรงกระแทก
มีเงิน อืม
จะทำอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
รายได้ภาษีไม่เข้าเป้า
อ้าว
รายได้ประเทศไม่เข้าเป้า
อ้าวสองอ้าวแล้ว
แต่ต้องเตรียมกระสุนไว้รับแรงกระแทก
จะมาจากไหนล่ะ
ดังนั้นมันก็ต้องกู้
เออ
แต่คราวนี้ปรากฏว่าเมื่อไปดู กฎหมายที่ควบคุมเพดานการก่อนหนี้สาธารณะเอาไว้ปรากฏว่ามันเหลือช่องให้กู้เพิ่มได้อีกแค่แสนเดียว
ค่ะ อืม
แสนล้านบาท
โอ้ ทำอะไรได้อะ
มันเปิดช่องให้กู้ได้อีกแค่แสนล้านบาทโดยเฉพาะในปีงบประมาณ
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเริ่ม หนึ่ง ตุลาหกแปด
ค่ะ โจทย์ยากขึ้นมา
ดังนั้นโจทย์มันยาก ในการรับแรงกระแทกมันต้องมีมันจะต้องมีมันต้องมีเงิน ถูกไหมฮะแต่รายได้ไม่เข้าเป้ามันก็ต้องกู้
ก็ต้องเนี่ยแหละ ปรับขยาย อืม อืม
แต่เมื่อจะขยับเพดานการก่อนหนี้สาธารณะคุณพิชัยโอเคนะคุณพิชัยบอกว่า กู้อ่ะไม่ใช่ปัญหาปัญหาก็คือกู้จะมาทำอะไร
นั่นแหละที่จะเป็นประโยชน์คุ้มค่ากับประเทศ เอาง่ายๆเลย
ดีใจที่ รองนายกเศรษฐกิจของประเทศไทยพศนี้
กังวลในเรื่องนี้ด้วยนะ
คำนึงถึงประเด็นนี้
<laughs> ใช่ กังวลในเรื่องนี้
กู้
กู้เอาไปทำอะไร
ผมก็เชียร์ให้กู้
อืม
มันต้องกู้แต่กู้จะมาทำอะไร
แต่จะไปทำ อืม
ถ้ากู้เอามาแจก
จบ
ประเทศไทยจบข่าวเลย
เพราะมันไม่ก่อให้เกิดรายได้ หรือสร้างเกิดการหมุนเวียนใดๆ อืม มากเพียงพอ
คุณไหมสิริกัญญาพรรคพลังไม่ใช่พรรคพลัง
พรรคประชาชน
พรรคประชาชนพรรคประชาชน
พรรคฝ่ายค้าน พรรคประชาชน
ไหมสิริกัญญา
รองหัวหน้าพรรค
พรรคประชาชน
เป็นรองหัวหน้าพรรคเชียวนะ
ดักคอ รู้นะคิดที่จะขยับเพดานการก่อนหนี้สาธารณะ
อืม
รู้นะจะแก้กฎหมายเพื่อที่จะเอา
อืม
กู้มาแก้กู้เงินมาแก้ปัญหาชีวิตให้มันมากกว่ากรอบที่กฎหมายเดิมกำหนดเอาไว้แต่ดักคอเลยนะ
เออ เออ
อย่าตีเช็คเปล่านะอย่าทำเหมือนยุคลุงตู่นะ
อ่า เออ
ต้องชัดเจนนะว่าจะกู้
เอาไปทำอะไร
จะกู้นอกกรอบเอามาทำอะไรต้องบอกกับประชาชนต้องบอกกับสังคมต้องบอกกับรัฐสภาให้ชัดนะ
เออ
ไม่ใช่ อ้างแค่สั้นๆว่า
ตีเช็คเปล่า
ต้องเตรียมเงินไว้รับแรงกระแทกทางเศรษฐกิจ
กระตุ้นเศรษฐกิจ เอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจสั้น
ดังนั้นขออำนาจในการกู้เงินนอกกรอบอย่างนี้ไม่ได้
ๆอ่าใช่ คุณไหมเขาเห็นด้วยนะ จะกู้แต่กู้ไปทำอะไรต้องชัดเจนเท่านั้นเองแหละ อืม
เมื่อคุณพิชัยชุณหวชิระบอกว่าสำคัญที่สุดกระทรวงการคลังต้องคิด กู้แล้วจะเอามาลงทุนทำอะไร
ค่ะ
คุ้มค่าหรือไม่เป็นประโยชน์หรือไม่สร้างอนาคตประเทศหรือไม่ขอบพระคุณครับคุณพิชัย
อืม
อ่ะ keyword ที่สามคุณพิชัยบอกว่า
ค่ะ
keyword ที่สาม
ค่ะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่า
ข้อข้อสาม
อ๋ออ๋อรัฐบาลต้องเตรียมตัวลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน ช่วยตัวเอง ลงทุนให้เกิดการจ้างงานในประเทศ ค่ะ
แหม
ลงเอง ขออภัย อืม
โอเค อันนี้ก็โอเคนะ คือตำราเล่มเดียวกันทั้งโลกอ่ะ มีปัญหาก็ต้องช่วยตัวเอง
ค่ะ
อย่าหวังเงินจากต่างประเทศอย่าหวังการลงทุนจากต่างประเทศในสถานการณ์ของโลกณขณะนี้ทุกประเทศเขาต้องดูแลตัวเขาเอง
ใช่ ไม่มาลงทุนที่โน่นที่นี่หรอก อืม
ดังนั้นดังนั้นดังนั้นถ้าจะกู้เงิน นอกกรอบ ไอ้เงินที่กู้ก็ต้องเอามาใช้ในการลงทุนทางด้านโครงสร้างของประเทศ
ค่ะ
โครงสร้างพื้นฐานของประเทศอย่างเช่น มาลงทุนเรื่องระบบน้ำเพื่อ support การที่จะเป็นประเทศผู้ผลิตอาหารป้อนโลกดังนี้เป็นต้นถูกไหม
อืม ค่ะ อืม
ถ้าจะกู้ก็ต้องกู้เอามาลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเป็นการช่วยตัวเราเองเพราะการลงทุนเนี่ย มันจะทำให้เกิดการจ้างงาน
อ่า เศรษฐกิจจะหมุนเวียนละอืม
มันดีกว่าการกู้เงินแล้วเอามาแจก
ค่ะ
มันต้องกู้เงินแล้วเอามาลงทุน ไม่ใช่กู้แล้วเอามาแจก
อืม ค่ะ
ถ้ากู้แล้วเอามาลงทุนมันจะเกิดการจ้างงานเงินจะหมุนเวียน
หมุนเวียนใช่ มันเกิดระบบหมุนเวียน
ประชาชนมีรายได้
ขายของอะไรต่างๆด้วยอืม
ที่มันยั่งยืน ไม่ใช่มีเงินเข้ากระเป๋าจากการแจก
เราเอาไปเก็บ หมายถึงบางคนนะ อืม
ขอบพระคุณฮะ
อืม
ดีใจดีใจถือเป็นข่าวดีนะ keyword ที่สี่คุณพิชัยบอกว่า
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่าแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ต้องทบ อ๋อ อย่าง อืม
กุลกลุ่ม
อืม
อะไรของคุณวันนี้
<laughs> โอเค โอเค
อะไรของคุณวันนี้
เอาใหม่ใหม่อ่ะ มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตต้องทบทวนใหม่ เนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนไป ฟังดีๆนะ ใครที่ยังไม่ได้เงินดิจิตอลอ่ะ หนาวแหละ
ใครบังอาจทำให้แมวของผมฟั่นเฟือน
อืม
ถ้าผมรู้ตัวผมเอาตายเลยนะเนี่ย
อ่ะ
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต ต้องทบทวนใหม่เนื่องจากสถานการณ์เปลี่ยนไปแปลไทยเป็นไทยก็คือ ถ้าคุณพิชัยชุณหวชิระตัดสินใจได้คุณพิชัยชุณหวชิระจะออกจะออกมาตั้งโต๊ะพูดความจริงกับประชาชนจะไม่ speaking ให้ชาวบ้านฝันลมๆแล้งๆว่าเอาอยู่เอาอยู่จะบอกกับประชาชนไปตรงๆว่าเอาไม่อยู่จะบอกกับประชาชนตรงๆว่ามันวิกฤตจะบอกกับประชาชนตรงๆว่าถ้าจะกู้เงินเอามาแจกไม่ทำ
เอาไม่อยู่ละ ช่วยกัน ไม่ทำละ
แต่จะกู้เงินเอามาเพื่อที่จะลงทุนแล้วก็สร้างงานโอเคไหมประชาชน
อืม
จะด่าก็ด่าโอเค
ด่าแน่นอนแหละ กลุ่มที่ยังไม่ได้อ่ะ
เอาเอาเอา
ยี่สิบบวก
มันต้องมีความกล้าหาญทางการเมืองผมเกรงว่าคุณพิชัยจะตัดสินใจคนเดียวไม่ได้ผมอยากให้ใครที่มีอำนาจตัดสินใจจริงๆ
อ่า รัฐบาล
ทุบโต๊ะได้จริงๆคำว่ารัฐบาลมันกว้างไป
อืม นายกเลยไหมล่ะ
อ๋อผม
นายกมาพูดเลยไหมล่ะอืม
ผมกราบนายกอิงเลย
อืม
ฟังรองนายกพิชัยนิดหนึ่งเอานะไอ้ที่หาเสียงเอาไว้ไอ้ที่ประกาศไปแล้วบอกความจริงกับประชาชนสถานการณ์มันเปลี่ยน
อืม ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้ว
จะอยู่ให้รอดมันต้องทบทวนก็แค่นั้นแหละพูดความจริงชาวบ้านเข้าใจ
อืม อืม อืม
ดีไหมครับ
แต่ชาวบ้านเฟสสี่กำลังหนาวๆร้อนๆละ
โอเค เอาอย่างนี้ถ้ากล้ายกเลิกดิจิทัลวอลเล็ตหมาแก่นี่แหละ
จะเชียร์
จะจะลุกขึ้นมาชักธงรบแทนรัฐบาลถ้าใครด่า
อ้าว
ประกาศตรงนี้เลย
โอเค รับทราบนะคะ
กู้เงินนอกกรอบโอเคดูสถานการณ์ไปไม่รอด
อืม
เหลืออย่างเดียวกู้เอามาทำอะไรถ้ากู้มาแจกประเทศไทยจบแต่ถ้ากู้เอามาลงทุนมันจะเกิดการสร้างงานโอเค
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องทบทวนเรื่องแจกเงิน
โอเคไหม โอเค keyword ที่ห้า keyword ที่ห้า
keyword ที่ห้านะคะ การส่งออกของไทยที่ผ่านมา มีปัญหาสินค้าจีนใช้ไทยเป็นทางผ่านในการส่งออกไปสหรัฐ ทำให้ไทยต้องเข้มงวดเรื่องการออกใบแหล่งกำเนิดสินค้า ไม่ให้เกิดการสวมสิทธิ์ อ้าว แสดงว่ารัฐบาลเห็นปัญหานี้ละ
ดีใจ
เห็นปัญหา
ข่าวดี
เป็นปัญหาสำคัญนะ อืม
ที่จริงปัญหานี้มันเกิดมาตั้งนานแล้ว
นานนมเน
ในช่วงสามปีที่ผ่านมาจะสังเกตว่ายอดการส่งออกจากประเทศไทยไปยังสหรัฐอเมริกามันมันเพิ่มขึ้นมาก
พุ่งพรวด
โดยเฉพาะปีหกเจ็ดเพิ่มมากจริงๆไล่ไปไล่มาไล่ไปไล่มาเนี่ยมัน
แต่ แต่ แต่
มันเป็นสินค้าจีนสวมสิทธิ์ไทยและไปขายสหรัฐ
ค่ะ
จีนสหรัฐมีเรื่องกันจีนฉลาดกว่าไทยเยอะ
อืม
มีเรื่องกันใช่ไหมสหรัฐกีดกันสินค้าจีนใช่ไหม
อืม อืม
จีนมันก็ส่งผ่านไทยแล้วก็ไปสหรัฐ
ไทยจะซวยด้วยนี่แหละ
วันหนึ่งซวยไปแล้ว
อืม อืม
วันหนึ่งสหรัฐก็โงหัวขึ้นมาดูตัวเลขเฮ้ยสินค้าจากไทยไปสหรัฐอเมริกา
สหรัฐทำไมเยอะ
มันพรวดพลาดเหลือเกินนะ
อืม
แล้วคิดว่าฝรั่งมันกินแกบหรือไงมันก็รู้ไอ้สินค้าที่บอกว่าไทยๆก็มาจากจีน
ไม่ใช่ไทยจริง
เออนั่นแหละเขาถึงได้ตีกระบาลประเทศไทยไง
อืมไม่ใช่ไทยจริง อืม อย่าแปลกใจ
ก็ก็ก็รู้สึกกันช้าไม่เป็นไร
แต่รู้ แต่รู้แล้ว
ยังดีที่รู้สึกรู้ปัญหา
ดีค่ะ มาถูกจุดละ
ได้เห็น vision ผมอยากเห็น action vision อะเห็นละถูกทางแล้วผมอยากเห็น action ของภาครัฐ
อืม
จะ action ได้เร็วทันกับสถานการณ์หรือไม่
อ่ะเดี๋ยวรอกลับจากสหรัฐก่อนแล้วกันนะ
ไปกันที่ keyword ที่หก
อันนี้สำคัญต่อเนื่องต้องฟังต่อ
สำคัญมากๆเลยนะอืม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 
อืม ฟังนะคะ
เช่น
บริษัทจีนย้ายฐานมาลงทุนในไทย เป็นอีกประเด็นที่ต้องทบทวน ได้สั่ง บี โอ ไอ ไปแล้ว ต่อไปการส่งเสริมการลงทุนต้องเลือก ต้องมีเกณฑ์ และบรรทัดฐานให้ชัดเจนว่าเข้ามาผลิตอะไร ใช้เทคโนโลยีอะไร ผลิตแล้วขายใคร ตลาดอยู่ที่ไหน ประเทศอะไร ไม่ใช่มองเรื่องเงินลงทุนอย่างเดียว
เรื่องของเรื่องนะประเทศไทยก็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 
อืม
น่าจะถอดบทเรียนจากกรณีบริษัทเหล็กของจีนบริษัทก่อสร้างของจีนที่เข้ามาทำมาหากินในเขตประเทศไทย
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นบริษัทเหล็กของจีนบางบริษัท
ได้เปรียบเลย
ถูกรัฐบาลของเขาเองไล่ออกนอกประเทศ โรงงานที่ใช้ระบบการผลิตแบบดั้งเดิม มันมีปัญหา เขาไม่เอาเขาต้องการจะกวาด พ้นแผ่นดินจีน ปรากฏว่าบริษัทเหล็กของจีนเหล่านั้นก็ย้ายเอาโรงงาน
เครื่องมือ อืม
ย้ายเอาเครื่องจักรย้ายเอาอุปกรณ์ที่ปักกิ่ง เขาขึ้นบัญชีดำแล้วเนี่ยเขาไม่ให้ทำแล้วไม่ให้ใช้ไม่ให้ผลิตแล้วเนี่ย
ไม่ให้ทำ มาทำบ้านเรา
ย้ายมาตั้งในเขตประเทศไทย
เพราะบ้านเราไม่ห้าม
ใช่
อืม
บริษัทจีนจำนวนไม่น้อยทุนจีนจำนวนไม่น้อยทีเดียวที่เข้ามาซื้อหรือเช่าหัวบริษัทไทยยกตัวอย่างเช่น บริษัทรับเหมาก่อสร้างของไทยบางบริษัทที่หมดสภาพไปแล้วล่ะมีปัญหาทางการเงินรุนแรง
มีปัญหาทางการเงินขั้นรุนแรง อืม
ทุนจีนมันก็ฉลาดมันก็มาเช่าหัวบริษัทรับเหมาก่อสร้างประเทศไทย
เงินเขาเยอะ อืม
แล้วก็ใช้หัวบริษัทไทยนี่แหละไปประมูลงานของรัฐบาลไทย
อืมแต่เงินจีน
โอเคไหม
จีนเขามีเงินวางกันทำอะไรได้หมดเลยเงินเขาเยอะอืม
ใช่
อืม
ในแวดวงโรงเหล็ก ก็มี โรงเหล็กที่เจ๊งๆที่หมดสภาพที่ไปไม่รอด จีนก็จะเข้ามา
ฮุบ
ซื้อโรงงานมั่ง
อืม
หรือเช่าหัวโรงงานไทยบ้าง
อืมใช้ชื่อเดิม
แล้วก็ทำงานผลิต
อืม
ถูกไหม
ใช่ใช้ชื่อเดิมแต่เงินทุนจีน
รับเหมาก่อสร้างชัดเจนมาก
หลายเจ้านะไปดูดีๆ
หลายเจ้า
ไปดูดีๆ
โครงการของรัฐใหญ่ๆจำนวนไม่น้อยทีเดียวผมชี้รายโครงการได้เลยแต่ไม่กล้าเอ่ยชื่อโครงการเดี๋ยวซวย คดีผมก็เยอะแล้ว ทุนจีนเข้ามาเช่าหัวบริษัทรับเหมาก่อสร้างไทย แล้วใช้หัวบริษัทรับเหมาก่อสร้างไทยวิ่งเข้าไปประมูลเอางานของรัฐมาทำ
อืม เยอะแยะ
ผลงานออกมาดีไม่ดีผมไม่รู้ผมไม่พูด
เออเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
จบ เอากันแค่นี้ เมื่อพูดถึงการรื้อยุทธศาสตร์เศรษฐกิจ
ค่ะ
vision คุณพิชัยชุณหวชิระมาถูกทางแล้ว
อืม
ผมเพียงกังวลเรื่อง action
อดใจรอ
คนคนนำเสนอ vision จะมีโอกาสอยู่ถึงวันได้ action ตาม vision ของตัวเองหรือไม่
เอ๊ะย้ำทำไม
พูดถึงการปรับครม.ไง
เออ
นั่นแหละ
อืม